สบายดีเนะาะว่าอยูกับมาพักอยู่ที่แห่งหนึงน่งเนาะอยู่ที่น้องขายเนาะนีะ่คาเฟ่โบราณเก่าเนาะลงงบีอาไม้บ้านไม้อี่สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเป็นที่คนเขามาพักกันที่ํำอารับบัตแต่งานแล้วป็จิาพาไปเบิ่งข้างหลังอันนี้เป็นโดดแมคโครน้อยนะ เขาจิมาดีบิวแมคโครเนอะบรรยากาศคือดีนะวันนี้ซุมเย็นดีนี่ทองไงทองหน้าต้นไม้เขียวสอมมีนุกมีหนูเนาะมีข่อยเด้อเอาโจสิพ้ามามิ่งข่อยดอนเนาะข่อยเผือกเิ่น ยูก่กรุงเทพวะมเีเอามาหน่อยโอ้โหดกขึ้นนี่ลูกขึ้นหาทักทายพี่น้อยเลยฮะล้านไหมแม่ลูกก็เขาเปิดตอนคำเออเขาเปิดกันคือเ,อ,เอาแล้วเนตจะมาค่วยเผือก ยูเหปุอ,อปไะไรเงี <c oughs> ้ยเดี๋ยว่าโจจสีา้ามาเนาะบึงขังรูมีเนาะนี่หุ่นหูปัดนี่เนาะโอ้เป็นอมาตตบแตงประตูร่างจอดโดดเพ่นผ้ายนี่ก็จะเป็นทีมงานเสือลำครึ่งหนึ่งเสือแดงครึ่งหนึ่งเนาะทีมงานมาโจเองทีมงานขี่เดา ราโจ์สิพ้ามาบึงพฤกษ์แกนบอกว่าทางออกเนาะเท่ากับแยกสุดเขาไปเพราะคนบอกให้ออกแบบเดียวกับบานมาโจเลยเนาะนี่ก็จะเป็นใต้ทางเขาหม่บานเนาะ เห็นป้ายม็นแก่นบอกว่าทางไปตลาดนี่กันคนเนาะมาโจ้ขึ้นหอดบานได้เลยเห็นเนี่ยนี่อีสานหมั่นท้องมีพักมีหยากินสบายเมื่อเคยอยู่กรุงเทพกรุงไทย อยู่กรุงเทพใส่แต่เงินโมไม่เงินกับไบิกินข้าวอยู่บ้านหนอกเขาอ,อยากงั้นกับห้ากินพร้อมจะเดินเนาะเอาภาพพี่หนองขี่เรามาสือ่อนำแก้งไซ้นองวะนี่ ผักเหลเมือนึ่งกินคล้องวางครับนอเขาไปกขอาไปตีกระจีจับจ่อเอาไปรู้ๆได้ดิ ข้างนันเป็นข้ปวจเตเนาะสามทุงดอยโอ้แม่นซ้ำซ่อนดอยข้างนี้แม่นเพอปากซีเแ้อพี่น้องเพอแสเพอปากสี่เพอหวานน่อเองกร้ไ้มากกัมาอุดนุ่นบนในนนี่อ่านเพอหันอ่านนำแข้งใส กต่จะไปกินเฟอร์สวไอ้โอ้แว่านี่มีนำยงนำซาเคี้ยวนำกาแฟซาน่มนำใหญ่แล้วก็สาไทยเนาะ มาโว้หนกเาเปตะกินเนาะเขาไปตะแสบเนาะเอาจมาเบิ่งหนาตานาะเตืกันนผูนี่หันเดีเลยแม่นีหันเดียวอยู่หันเดียยหันเดียยนะโอ้โหมีเออมีอันโอ้ยกันว่าบวกตื้ในหูีมาโต้วกินนย ของผมเอาสองสีนะพี่มเอาสีเดียวครับกอได้ใจโอ้่อยมีสีใจนะได้เดียวตายไวเดียวไม่รักก่อาบรรยากาศเหมือนกับฝนตกเนาะ ฝนตกแต่กับพังเพ่งของไม้ไม่ร่มพรอนกับแห้งเขากันนะครับผู้สาวม่แต่คนงามไม่อยากเขากันมิยื่นจ้าคอยแท้แค่ยื่นเอาฝนตกแม่นว่ายยังไลยมี่ก็เหี่ยวอีกหวานท้องหมดเมีเนี่ยก็เหี่ยววาใหญ่เนี่ย มันจะเป็นแคาแ็คเตอร์เองคนเนาะโอ้ม oh, ันจะแตมเนาะไม่ใช่นาไก่ท <ree> ี่เียนเอาไว้ก่อนอีบีหว คือกันดนนอพี่น้นนนองไรผ่านมากมาอุดนุ่นพนเดอซิมมัสซิมมงเย็น,นอยู่เหรอเหมันก็เย็นแห่ขนนต้เานฝากันมากินขอแนมแขงใสเง่อาการหอนด้วว่าฝาก,กินเวียใช่แซบแซบแซบ มีของมาโจนาะคนนายใจกินซองสีคนสีเดียวมันแทงร้ายคน,านหารลังนี้<า>เป็นร้านขล<า>แล้วก็วจะเป็นฮันน่านะครับตรงนี้จะเป็นของฝากมีไข่ตัวด้วยนะครับมีของฝากยอย่างไร้ล่นะครับมาดูได้ครับมาดู คนตกบรรยากาศสมสืม่อนิ่งจีะเตจีะเตเนาะเป็นละสามจาุดหา้าบาท้ามสิบหน่อยบาท Ui, mà mạnh đồn tìm đi vô đây, bộ đại Các bố ấy đi để bảo chỗ Mình ừ, tủ thôi, sao về bộ đoàn về cốt đi ăn xài đại. Tủ khúc nó ใครจะพามาเบิง้งโซนนี้นะะเมื่อกี้นะพะนะนนักโยโกซังาจำนายสลับลกันอบ่างไรกันมาใส่หวยอยู่นะอะจับมา้นตอนนะครับแน,นะนำร้านอาหารนะครับ ด้านหลังนะเกีติดกับร้านชุกดำขี้มอยก็เป็นข้างหน้านะครับก็มีไข่ตัวด้วยนะมีของฝากด้วยนะครับมีชุกาำลาบก้อยแซ่บพร้อมนะแบบรสชาติแ่บๆเลยนะร้านนีเ้รรปเป็นสมูนนะมีจาและมีของฝากเ<พ>ขาไดผ่าน<พ>มาก็มาอุดนุ่นแผนเน่เนาะถ้าเห็นเอออาหารหนาวนาะก็ไปดูเอาครับถ้าบรรยายกิน